ขอบคุณคุณยูคบาชิครับ50 ดาวผมขอบคุณครับ จิมเคลียร์ไหม ได้ตัวของลิฟถอยครับผม ฟาดมาโรแดนและเอเวนจี ปั๊มเฟลิไฟเออร์มาใครจะอยู่ใครไปเฟดโมชีเตอร์เมดไปแล้วขอย้ำต่อเฟิร์สบัตรอโลฮาแดนนะ1-0ครับ ทางด้านโนของ ไฟทูมูเลอร์เอ ฝั่งด้านบนนี้ครับไฟผมหมดเป็นอินโกะฮะ นิโกะปั๊มโซ่ฮะ นิโกะไม่ไหวผมละลายทิ้งไปฮะ โดนเจอร่าผมไฟเผาอิมิตันเคว้งไปแล้วถอยครับเอ็มจี เลเลกันดิซีครับ โดนช็อคเวฟป่านมาต่อเอ็มจีตายหมดส่วนอโลฮาแดนถอยออกมา อาสเกตฟิชเชอร์ไปฮะ แล้วก็ปีง้างมาบอลเซาเคยป่าชาโดไซด์ผมหนึ่งไว้ที่อโลฮาอโลฮายกไปก่อนตายหรือเปล่าเรียบร้อยครับอโลฮาแดนสไตล์ ลำซีเนตครับหนึ่งจับล็อกไว้ผมเอฟจีมีตัดควิกตามมาฮะฟิชเชอร์ล็อกดาวน์ให้ทางด้านโอของเจโร่ตายครับ สกอร์เป็น3-4เงินนำอยู่ 1K ครับเอ ประมาณ 18-20 อะเวทคิง เรเดียน จะล็อกลงมาผมจัดการฆ่านั่นของ FG ครับละลายไป มาผมเฟดโมชินอัดเข้าไปก็ลิฟ ไว้ว่าเพนผมเอาไว้ก่อนครับหาตัวดูเอลเฟดมาที่เซเวล2จับยกระหว่างทางได้ผม S4 ปั๊บแล้วก็ถอยไปก่อนฮะ ส่วนอีกแถบระเบิดมาผมด้านของไอซ์เบิร์ก แล้วมีจูนหาคนซัดผมเฟดไฟบลาสอีกปีหนึ่งกำลังจะปิงได้ปิงหลบสตันไปได้ผมลิฟ และนี่นิโกเบบี้โดนเจร่าผมด้านบนจัดการแล้วผมโซโลคิวฮะ
Haste.
5-4ก็ไฟทุบลแล้วก็เอ
To Radiant Monster?
ด้านกลางโอวิ่งออกลงไปจับยกเทเลกันในซีครับผมสเกลว่าเพจเปิดย้ำต่อทางด้านโดนี้อโลฮาแดนเจอดูเอลเข้าไปเรียบร้อยฮะ ดาเมจแรกของด้าน LC มาผมไล่สับย้ำต่อที่ไอซ์เบิร์ก ไอซ์เบิร์กก็ผมเจมครับเลี้ยงกันไปทาวเวอร์มิดเลนตายครับ เฟเชอร์อารมณ์ย้ำต่อไอซ์เบิร์กถอยฮะ ตามปีก็มาบนนี้ครับผมรวบตีไปรถแดนตายผมตีเสร็จแล้วมีจุดไม่รอดผมขึ้นมวยครับเรียนคอนเนชั่นครับ รอตัวเทพยัดลงต่อเป็นดึงไว้มีจูเจอบอดี้บอลผมและดูเอลเปิดเข้ามาต่อช่วยกันตีครับสับไปผมคลิกเข้าทางด้านตัวของบอบีจูตายผมนี่ก็ไปพี่ฆ่าไปได้ดาเมจมา20แล้วฮะ LC ทาวเวอร์เลนล่างแตกครับดันกันต่อนิโกเบบี้ได้ดิฟโซเบนฮะ เจอกันระหว่างทางครับตอนนี้ โอเวอร์วิ่งออนลงไปต่อครับแปลงร่างเฟสโกเลยมาซันเบดไฟบลัสหยุดไปที่นั่น LC ถอยเออร์เชเกอร์ฟิชเชอร์2ครับตีใส่หน้าตัวของเฟสโกเลยครับ ดึงเซนมาเอ็มจีครับผมแฟนซาซิโชเอลเก็บบอลที่ลูโชและนี่หน้าตัวของอัลเวมันฟลายตายฮะ
5-4คู่ครับวันนี้
วาร์ปกลับเรียบร้อยครับถึงหน้าตัวของฝั่งนี่ไอซ์เบิร์กเจอดูเอลใส่ก็เต็มเลยไอซ์เบิร์กตายผมวาร์ปต่อหน้าต่อตา ดูเอลเปิดมาย้ำต่อสับย้ำๆมาฮะทางด้านของ LC เกรดดิสเบิลไปอโลฮาแดนส์ครับ ดอปเปอร์เกอร์เข้ามาสิวิเลนปาเข้าไปที่นั่นไอซ์เบิร์กเฟรเชอร์ลงย้ำต่อที่นี้ครับเอ็กโคสแลมเปิดสไปบิงมาเลยครับแพสเกตจัดการเจโร่ไปก่อนครับเอาเวนไฟลีเรื่องกลับมาทางด้าน PL นี่บูจะจัดหรือเปล่าดับเบิลเกอร์เลี้ยงเรื่องกันไปครับจะตาย PL ไปเหยียบไฟ PL ไม่รอดนี่ก็เบบี้ดับดิ่งเกินไปหมดแล้วไปดูเอลแจกดาเมจให้เดินบีจูนเฉยผมสับเคลียร์ดอกนี้ครับบีจูนมีเดินเรเดียนฟิชเชอร์ขั้นไปก่อนครับแพสเกต ส่วนเดินลิฟก็ปิ๊งถอยออกครับโซนิกเวฟไม่มีเขาจะบวกเฉยเลยฮะ สตาร์ทไปเวทไฟบลัสของฟิชเชอร์ลงย้ำต่อจับยกเทเลคดิซินมาดับเบิลก็ออกไปก่อนครับนิโก้ ไฟไฟมาเฟรมเบรกกระแทกนั่นนิโก้ไปผมง้างมาจะเบรกไฟบลัสเฟรมิงลาโซ่จับล็อกมาพอดีครับผมสับคลีแตกไป700ดาเมจครับนิโก้ตายซันเบรกไฟบลัสมาที่ด้านโอของฝ่ายสเกตผมปั๊บล้างดีบัฟให้ครับผมตัวของเอสโฟ แอสเกตจะถอยไปเรเดียนเผาเรเดียนเผาอีกหนึ่งทีแล้วก็เจอเฟรมเบรกแล้วเจอรอบจัดการฆ่าไปสกอร์เป็น9-11ครับ ตายไป2ครับเสียหน้าโดของ PL 2รอบติดครับ ทีม อาริอันส์ เฟมิงลาโซกระชากนั่นควีนเพนมาเน้นๆผมควีนเพนละลายฮะโอ้กดยิวมาจะยื้อไม่ไหวครับ
To let that middle tower fall?
ลูบิกก๊อปปี้ปิงไปด้วยฮะ บลิงเปิดได้ตลอดแล้วอโลฮาแดนและดูเอลเปิดเข้ามาต่ออีกที จับยกทิ้งไว้ครับผมไม่ให้ดูเอลชนะแต่เจอรอก็ตายดีครับผมไม่รอดนะ MNG ครับผมถอยออกได้เปล่าปั๊บให้ครับผมเพจแอทแทกแล้วถอยมา อีมิตันเควียงไปที่ออเวย์มันฟลาย ใส่หนักต่อที่ก่อนไปบีดจิ้มไปครับทางด้านของออเวย์มันฟลายตายครับไหลต่อที่อโลฮาแดนอโลฮาแดนถอยฮะ ฟิชเชอร์ขั้นไว้ที่ด้านของฝั่งตัวเทมพลาผมเทมพลาเมลหลบเจอวานเซนที่ดักไว้เทมพลามานาบนแล้วก็ตายอีกหนึ่งศพครับ เข้ามาปาดยับไปครับผมอโลฮาแดนตายผมมีวอร์ดให้กล่าวตรงซีเคทช็อปนั่นเองฮะ ดูเอลเปิดเข้ามาต่อใส่อันไดยิงอันไดยิงไปอีกศพหนึ่งครับย้อนกลับไปตีโลชานะ สกรีมเพนเคลียร์ไปด้านบนนี้ก็อิมิตันเคว้งรัวๆแล้วใส่ออเวรถไฟฮะเฟมิงลาโซ่กระชากมาครับผมตรงกลางฟิชเชอร์สะดุดไปเอ็กโคสแลมมาสามผมก๊อปปี้ไปผมแต่ไม่ได้ใช้ครับอโลฮาแดนตายไปก่อนเจอโซนิกเวฟมาดูเอลยัดลงต่อที่ด้าน TA ตายผมไอซ์เบิร์กครับ ออกไปครับ BKB เปิดมาเตดิสเบิลไว้ก่อนนะผม ทางด้านนี้จิ้มยิบยับไป S4 ครับตายเจอ BKB สวนจากกันด้านไอซ์เบิร์กครับสะดุ้งกันหมดเลยฮะ นี่เซนิแคปหนึ่งไปต่อนี่ก็เบบี้ครับยืนไฮกราวดับเบิลเกอร์จับรวบมาต่อทีวีจูนอัพทาเลนมาตายเกิดไม่ต้องใช้มานานแล้วฮะ สบายใจผมเกิดได้รัวๆด้วยครับด้านของเวทคิง ไฟไฟหรือเปล่าดับเบิลเกอร์สันใหญ่เปิดไว้ผมแฟมิงลาโซ่จับล็อกต่อกรีดไปวันนี้ดิสเบิลด้านของอโลฮาดาครับผม ใช้ดับเบิลเกอร์เปิดด้วยครับนิโก้เอ็กโคสแลมขั้นไปก่อนครับใส่ด้านวีจูนมาลุยแหลกครับผมเรเดียนเผายาวแล้วก็ใส่ฟาร์มฟาดสแปนไปแฮสเก็ตตายผมตีเสาไปก่อนครับอิลูชันนี่ดึงเซตมาลุยครับเอาเวนไฟโซนของทางฝั่งทีมแฟนมูลดีกว่าทีมเซนเอสฟอร์เอสฟอร์ไม่รอดผมดับเบิลคิวของเอาเวนไฟครับ เก็บบอลที่เหลือหรือเปล่าเอ้สับมาคริติคอลครับสับคริติคอล ลิฟนี่เกือบตายผมทางนั้นเกรดคิงสับโซ่ต่อฮะมีคอนไฟฟ้าแต่นี่ก่อนเบบี้ก็ติดตีไปวีมจันควีนต่อสปีดและปามาว่าปีจูนเสียตีไปเรคชั่นสตันใหญ่เปิดมาเนี่ยเจรอสไลด์ดีไม่พ้นผมเอ็มจีจัดการฆ่าเจรอไปฮะ15-21ครับเงินของด้านทีมไฟทมูลนำอยู่ 1K ครับ XP นำอยู่ 4K โอกาสชนะก็ไหลกลับมาเท่ากันอีกครั้งครับ แล้วก็ปี้สปีดแลนด์มาหนีไม่พ้นครับผมมาลงฮะแดนตาย ไล่มาต่อผมชาโดไซด์เน็ตเข้าไว้ใส่นั่นออเวมันฟลายออเวมันฟลายตายผมคิลลี่สเปรย์ เข้ามามีจือครับก่อสายฟ้าสเคลเพสปีดแลนด์ปาลงไว้ก่อสายฟ้าหายไปฮะ ฟิชเชอร์ดึงย้ำไปก่อนชาโดไซด์ขึงครับ พยายามจะทำดาเมจตัดไปเรื่อยๆผมใส่นั่นมีจูนให้เสียอันตีไปครับ แล้วก็ใครเปิดมาปล่อยเหมือนจะปล่อยเล่นเวทคิงครับยืนคนเดียวเหงาแล้วก็ไล่เก็บงานครับตัวง่ายๆฮะสปีดแลนด์ปามาเฟรเบรกน้องกันต่อไปครับผมอิลูชันไล่ต่อเรื่อยๆเซนนั่นตัวของออเวมันฟลาย เชอร์ลงไปผมเปิดเข้าเน้นๆครับที่รันวีจูนแล้วคันออฟไปไกลย้ำต่อใส่หนักไปที่อันไดอันไดยิ่งรอดมาอันไดยิ่งตายผมมีปลายแบ็คครับ อันนั้นเอสโซพยายามถอยได้ยิวมาแต่ก็ละลายที่ผมเจอเรดิสเผาวินเทอร์เพนวิ่งถอยไปก่อนส่วนนิโกเบบี้ครับโดนไปหนัก นิโกเบบี้ครับอีก2วิครับดับเบิลเกอร์ได้ เป็นโปไปน็อกแบ็กกลับมาหลุดออกขอบล่างนี่ FN G ลงมาต่อผมสับยับไปแนวหลังผมเทมพลาตายผมเจอมะเร็งร้ายเพียว รองเท้าการเดียนฮิลไปครับส่งควีนเพจดอมเบอร์เกอร์จับรวบมาตีใส่เอาไปไม่ได้ปลายผมคลีนดิสเบิลไปครับผม ตัวโผล่อยู่ในเซนที่พอดีครับผมทางฝั่งเอาไปไม่ได้ปลายตายครับคิลลิสปีกนั่นที่เกาะเบบี้ฮะ วิกเกนซิกเลยครับผมไม่ใช่คิลลิสปีกดับเบิลคิววีจูนผมพยายามจะงานโซ่ ทางด้านวีจูน ถอยออกไปก่อนอโลดานครับใส่หนักจะเต็มไปวีจูนตายครับผม จะเกิดขึ้นใหม่ฮะ เดี๋ยวปลายสินซื้อเกิดมาเหมือนกัน สไลด์ออกผ่านไปฮะดับเบิลเกอร์ตามสตันใหญ่เปิดเป็นก่อนที่นั่นลงบิกครับผมอโลแดนตายฮะ หลังนี้วีจูนผมเจอรวบมายิงคนเดียวโดดๆตีตัดไปก่อนครับทางด้านมานาผมทำให้ซันไม่ได้ผมสับคงสับคลิปก่อนอีกทีฮะทางด้านวีจูน ทีมก็ใส่ต่อวีจูนผมจะดูเลือดโซ่ครับผมแต่ไม่ไหวฮะ นิโก้ปีดับเบิลเกอร์จับรวบมาตีใส่เต็มเลือดวีจูนผมเอ็กโคสแลมเปิดมาสองครับในขณะเดียวกันวีจูนแทงก็อยู่ครับเต็มหน้าไปทางด้านนิโก้เบบี้รวบตีเสามานิโก้ไหลต่อหรือเปล่าดับเบิลเกอร์ตามที่เอาเวอร์เวอร์ฟลายเอาเวอร์เวอร์ฟลายตายฮะ เป็น AOE Shadow Side ครับเป็นเพจสายเวทเฟเชอร์ไปเอ็กโคมาสองเลยครับผมดอกนี้ฮะ
ไม่หวั่นบ้างไงเฮียเฮียเฮีย
แล้วสันใหญ่เปิดย้ำต่อจับตายผมอันไดยิงแล้วก็นั่นโอเทมพล่าครับไม่รอดครับ ตีด้านบาแรกไปรวบตีกลางต่อครับนี่ก่อนพี่จบอย่างนี้อีกแล้วเหรอเทมพล่านี่นอนยาว100 วินาทีเลยนะ ไม่มี buyback นั่นเองครับวีจูนพยายามจะเคลียร์อิลูชันผมแต่จะเคลียร์ไหวหรือไม่ วางลงต่ออิลูชันเคผม นี่ก็พี่ปั๊มมาเรื่อยๆครับทางด้านตัวของดับเบิลเกอร์ผมลด cooldown ดับเบิลเกอร์ไปแล้วด้วยครับโดนได้รัวๆดับเบิลเกอร์ย้ำอีกแล้วรอบครับ ทางฝั่งวีจูนครับไหลก็มาต่อดับเบิลเกอร์อีกทีครับนิโก้รวบไปใส่ด้านวีจูนจะตายผมวีจูนไม่รอดเปล่าไม่รอดฮะ ดับเบิลเกอร์รวบครับผม stun ใหญ่อยู่ที่ด้านนิโก้ไว้ หรือไม่ผมนิโก้ครับผมยืนบวกแล้วผมแล้วดูเอลปาดเข้ามาผมจะตายเปล่าเอลซีทางด้านของฝั่งวีจูนวีจูนไม่หลอกวีจูนตายไม่มี buy ครับและ GG ครับไอซ์เบิร์กครับพลาดทีเดียวรู้เรื่องครับทางด้านเทมพลาเสร็จ พลาดจังหวะไม่มี buyback ครับไม่มีคน defensive บ้าช่วยไม่มีคนทำ damage ช่วยฮะ 2-0 ครับอาริยานครับชนะไป 2-0 พุสวัสในคู่ที่2ทางนั้นเอชนะไปครับผม ไม่มีเกม3ในคู่นี้35-17ครับ40 นาทีครับผ่อนเกมฟาร์มตรงกลางนิดหนึ่งครับ ไม่มีคนทำอะไรมาเร่งร้ายได้ครับผมในช่วงท้ายนี่เองฮะ พลาดครั้งเดียวรู้เรื่องอีกแล้วฮะขอบคุณก่อนทองครับ support เดือนที่10ครับผมคุณยูโกบายาชิ50 ดาวครับขอบคุณครับ